สวัสดีนะครับ วันนี้เราคงจะต้องมาคุยกันนะฮะเรื่องของสุขภาพกายอีกตามเคยให้กับสมาชิกของบริษัทอยู่สุขดีเวล็อปจำกัดนะครับ บ่ายนี้เราคงจะมาคุยกันกับสมาชิกผู้มีเกียรติที่มานั่งร่วมเสวนากับเรานะครับเรามาร่วมฟังพร้อมกันไปเลยนะว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงท่านนี้นะครับนะฮะครับก็ขอกล่าวสวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับก็คำถามแรกเลยก็คือมีความผิดปกติของร่างกายป่วยเป็นอะไรมาครับ
เป็นเบาหวานค่ะ
เบาหวาน
ความดันจ้ะ
ความดันใช่ไหมครับ
แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบค่ะ
แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบนะครับ อ่อนแรงทั้งสองข้างเลยเหรอครับ
จ้ะ
ครับ แล้วก็ใช้เวลานานไหมฮะที่จะรักษากว่าจะฟื้นตัวได้ขนาดนี้
ที่เป็นเบาหวานก็เป็นมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
เรามาใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ตั้งแต่2 เดือนฝ่าๆนี่ค่ะ
นานเท่าไหร่นะฮะ
2 เดือนฝ่าค่ะ
โอ้ครับแล้วทั่วไปดีขึ้นไหมครับ
ดีค่ะ
ดีขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้เดินได้ไหมครับ
จ้ะ เดินได้ค่ะ
เดินได้ช่วยเหลือตัวเองทำอะไรต่ออะไรได้เอง
ขับ จ้ะ
นะครับครับผม
ขับรถได้แล้วค่ะ
มีแขนขาชาบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วปัจจุบันเบาหวานความดันยังรักษาคุณหมออยู่ไหมครับ
รักษาค่ะ
ยังรักษายังจะไปรับยาอยู่นะฮะ
จ้ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ของบริษัทยังใช้อยู่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้ตัวไหนบ้างไหมครับ
ตัวนี้ทุกตัวเลยค่ะ
ทั้ง3ตัวเลยนะครับเอาเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันทีเดียวไปเลยนะฮะ
จ้ะ
คนที่เป็นเบาหวานและความดันนะครับ ท่านต้องจำไว้นะครับหมอเขาทำนิ้วอย่างนี้นะครับ เบาหวานกับความดันนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน ถ้าคุณเป็นเบาหวาน จะดูแลดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่นะ อีกไม่นานนะคุณจะได้ความดันอีกโรคนึง ถ้าคุณเป็นความดัน จะดูแลดีหรือไม่ดีนะครับอีกไม่นานคุณจะได้เบาหวานอีกโรคนึงเพราะ คู่นี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับน้ำตาลที่สูงและเป็นเบาหวาน ไขมันที่สูงและเป็นความดัน น้ำตาลกับไขมันนี่มันสามารถกลับไปกลับมาได้นะครับเบาหวานกับความดันจึงเป็นเพื่อนสนิทกัน พอคุณเป็นเบาหวานหรือคุณเป็นความดันสิ่งที่ตามมาอันหนึ่งก็คือคุณจะได้หัวใจโตกับไตวายมาอีกโรคหนึ่งนะฮะ หัวใจโตกับไตวายนี่มักจะคู่กัน ถ้าสี่โรคนี้มาชนกันเมื่อไหร่ก็คุณก็จะอยู่ ในโลกมนุษย์ใบนี้สั้นลงแล้วนะฮะอาจจะเสียชีวิตได้ง่ายๆนะครับอันนี้คืออันตรายของเบาหวานและความดัน นะครับเราต้องติดตามการรักษาคุณหมอและดูแลเจาะเลือดตรวจผลเลือดเป็นระยะเราจะต้องระวังเรื่องของอาหารการกินนะครับอันนี้คือเบาหวานความดันหัวใจโตกับไตวาย แต่นี่ในระหว่างเบาหวานและความดันมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะฮะแม่โป้งผมนะฮะ ก็คือเส้นเลือดสมองตีบตันแตก คนเป็นเบาหวานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือความดันอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามีเปอร์เซ็นต์เสี่ยง จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบตันแตกนี่ถึง3เท่าตัว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นทั้งเบาหวานและความดันคุณมีโอกาสที่จะเกิดเบาหวาน กับความดันทั้งคู่นี้ถ้าคุณเป็นคุณมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดสมองตีบตันแตกเนี่ยมากถึง5เท่าตัว นะครับผู้ป่วยรายนี้บังเอิญเป็นเบาหวานและความดัน ก็เลยทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบนะฮะ แล้วยังบอกเราว่าตีบแล้วมันอ่อนแรงสองข้างมันบอกให้รู้ว่ามีเส้นเลือดสมองตีบทั้งซ้ายและขวานะก็เลยอ่อนแรงสองข้างซึ่งเราไม่ค่อยพบแต่นานๆเราก็พบได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ตีบสองข้างมันบ่งบอกว่าเส้นเลือดในสมองมันผิดปกติเยอะแล้วมันมีโอกาสเกิดซ้ำได้อีก นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขด้วยแผนโรค ทางแพทย์แผนปัจจุบันก็ต้องมาคุมเรื่องเบาหวานและความดันให้ดีๆ นะครับคุณต้องระวังเรื่องของอาหารหวาน มันเค็มวันนี้เราพูดมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะว่าเราระวังอาหารหวานมันเค็มนะฮะเพราะหวานมันเค็มจะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดเบาหวานและความดันแล้วก็ ไตวายกับหัวใจโตตามมาไอ้ตัวเค็มนะฮะ นะมันเพราะนั้นเราต้องระวังเรื่องของอาหารการกินตรงนี้นะครับขณะเดียวกันตัวเส้นเลือดสมองตีบตันแตกก็ต้องคุมเรื่องเบาหวานและความดันให้ดีๆ เพราะไม่งั้นเราสารพิษที่อยู่ใน น้ำตาลในเลือดไขมันในเลือดมันก็จะก่อให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบตันแตกได้ง่ายนะครับตอนนี้ผู้ป่วยรายนี้นะครับหรือสมาชิกท่านนี้ก็ได้หันกลับมาทานผลิตภัณฑ์บริษัทหมดนะฮะทั้งหมดเลยนะผมก็ยังคงพูดเหมือนเดิมนะครับว่าตัวหลักที่จะไปแก้ปัญหาทั้งเบาหวานความดันกับเส้นเลือดสมองตีบเลยก็จะเป็นตัวบียองเซ่กับตัวโวเกนนะฮะมันจะเป็นตัวหลักนะครับแล้วตัวข้าวนึ่งก็จะเป็นตัวเสริมเข้าไปเรารู้ใช่ไหมข้าวนึ่ง มันจะสามารถ ต้านเรื่องน้ำตาลในกระแสเลือด คุมเรื่องของเบาหวานกับคนที่เป็นเบาหวาน ถ้าคุณคุมเบาหวานได้ดีความดันมันจะถูกคุมได้ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นตัวข้าวนึ่งจึงเป็นตัวที่เสริม นะครับให้เบาหวานและความดันเนี่ยควบคุมได้ดี การฟื้นตัวจากเส้นเลือดสมองตีบก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานความดัน และมีความผิดปกติเกี่ยวกับสมองเส้นเลือดสมองตีบตันแตกนะฮะผลิตภัณฑ์ทั้ง3ตัวนี้ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนร่วมไปกับการรักษาของคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับเพราะเบาหวานและความดัน ยังไงต้องกินยาคุมแล้วก็ต้องเจาะเลือดตรวจผลเลือดเป็นระยะระยะไม่งั้นเราจะไม่มีทางรู้ว่า เบาหวานและความดันเราคุมได้ดีแล้วหรือยังอันตรายกับเราแล้วหรือยัง นะครับอันนี้คือความรู้สั้นๆง่ายๆนะฮะที่เราต้องดูแลตัวเองและระวัง นะครับและภายใต้การควบคุมอาหารหวานมันเค็มแล้ว อีกตัวนี้ที่ท่านจะลืมไม่ได้คือต้องออกกำลังกายมั่งนะฮะ ออกกำลังกายทำอะไรก็ได้ให้มีเหงื่อออก สัปดาห์ละ3วันนะฮะทำงานบ้านก็ได้นะครับเดินก็ได้นะฮะ นะแกว่งแขนยกขาอะไรพวกนี้ได้ทั้งนั้นเลยให้มีเหงื่อออก ถ้ามีเหงื่อออกแล้วมันจะเผาผลาญน้ำตาลเผาผลาญไขมันในเลือด ไอ้เปอร์เซ็นต์ของการกำเริบของเบาหวานและ ความดันมันก็จะลดน้อยลงการเกิดเส้นเลือดสมองตีบตันแตกก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย นะครับอันนี้คือทั้งหมดนะครับทีนี้ไม่ทราบว่าทาง สมาชิกไม่ทราบจะมีอะไรที่จะฝากไปถึงสมาชิกทางบ้านสักข้อแนะนำถ้ามีก็ฝากไปได้นะครับ
ฝากสมาชิกทางบ้านช่วยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้ว
ครับ
แค่นี้นะคะ
นะฮะครับก็
พูดไม่เก่ง
คงจะเสียงเบานิดหนึ่งนะฮะก็อาจจะฝากแนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์บริษัทไปในองค์รวม
พูดไม่เก่ง
นะท่านก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากเบาหวาน ความดันแล้วก็ เส้นเลือดสมองตีบตันแตกนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสมาชิก ที่มาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทางบ้านด้วยนะครับก็คงจะได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณนะครับ